สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับท่านสมาชิกชาว World Class และก็ท่านผู้สนใจนะครับที่อยากจะดูแลสุขภาพท่านที่นั่งอยู่ข้างๆนี้นะครับจะมานำเสนอเรื่องราวดีๆที่เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมเลยนะครับขอต้อนรับท่านดร.ศรีวิชัยศรีสุวรรณครับสวัสดีครับท่านดร.
ครับ
ครับวันนี้จึงเป็นที่มานะครับของผลิตภัณฑ์ยาสีฟันที่ขายดีมากๆของบริษัท World Class Innovation นะครับอยากให้ท่านดร.นะครับได้พูดถึงจุด เริ่มต้นนะครับว่าวันนี้นะครับจากองค์ความรู้ต่างๆนะครับ และก็มารวมกับการศึกษาในด้านของแร่ธาตุเนี่ยได้เกิดนวัตกรรมตัวนี้ได้อย่างไรครับ
มีอีกท่านหนึ่งซึ่งผมสนใจผลงานของท่านท่านคือศาสตราจารย์ดร.เวสตันไพรซ์ซึ่งเป็น ประธานสมาคมทันตแพทย์อเมริกาเนี่ย ท่านได้พูดถึงสุขภาพของฟันและช่องปากเนี่ย
อืม
นะฮะ
ครับ
ว่า จริงๆแล้วเนี่ยฟันผุเนี่ยไม่ได้เกิดจากแบคทีเรีย
อืมครับ
นะฮะ มันเกิดมาจากอาหาร ที่บริโภคกันในสมัยปัจจุบันเนี่ยแร่ธาตุ และไขมันที่มีวิตามิน ละลายอยู่เนี่ยมันน้อยลงไปอย่างมากลดน้อยลงไปอย่างมาก แล้วก็ ทำให้ฟันผุ แต่ท่านเองเนี่ยตั้งสมมติฐานว่าเฮ้ย ฟันเนี่ยฟันมนุษย์เนี่ยมันก็เหมือนกับแขนเหมือนกับขา เมื่อมันหักเนี่ยมันซ่อมตัวเองได้ เมื่อท่านมีสมมติฐานอย่างนี้ว่าฟันเราซ่อมตัวเองได้เนี่ย
อืม
ท่านก็ได้ท่องโลกเป็นเวลา10 ปี
ครับ
ฟันและสุขภาพของมนุษย์เนี่ย จะเสื่อมถอยเมื่อไม่มีแร่ธาตุในอาหาร
อืม ครับ
เพียงพอปัจจัยต่างๆรอบตัวเราเปลี่ยนแปลงไปมันลดลงไปมันด้อยลงไปในแง่ของแร่ธาตุเนี่ย มันมีความจำเป็นที่เราจะต้องเสริมเอาแร่ธาตุเข้มข้นมาทำเป็นยาสีฟัน
อืม
เพื่อที่คนที่ ใช้ยาสีฟันเนี่ยจะได้รับแร่ธาตุเข้มข้นเนี่ย วันละหลายๆครั้งปากเรา ไม่ใช่สุขภัณฑ์ปากเรานี่เป็นจุดกำเนิดของชีวิตเพราะฉะนั้นต้องดูมันด้วยชีวิตต้องรักมันในปากมันไม่ได้มีแค่ฟัน
ครับ
ในปากมันมีลิ้น
อืม
มันมีเยื่อบุ
ครับ
มันมี อะไรหลายๆอย่างซึ่งต้องบำรุง
ครับ
ถ้าไม่บำรุง โรคภัยไข้เจ็บก็จะตามมาถ้า จะไม่ให้ฟันผุ แล้วก็ให้สุขภาพดีโครงสร้างกระดูกดี ต้องมีแร่ธาตุเราก็ได้นำแร่ธาตุเข้มข้นเนี่ยฮะมันเป็นยาสีฟันเพื่อให้แร่ธาตุเนี่ยสามารถดูแลช่องปากดูแลฟันดูแลเหงือกนะฮะผ่านการดูดซับ
อืม
ของเยื่อบุในช่องปาก
ชื่อว่าผลิตภัณฑ์ Choco Biomin นะฮะรูปแบบแบบนี้เลยนะฮะอย่างด้านหน้าเลยอยากให้ท่านบอก
ครับช็อกโกไบโอมินครับ
อธิบายนะฮะบอกถึงจุดเด่นของทำไมฮะต้องเลือก Choco Biomin ตัวนี้เลย
คืนแร่ธาตุผ่านการแปรงฟันเนี่ย
อืม
เป็นอะไรที่ ง่ายเป็นอะไรที่ทำทุกวันเป็นอะไรที่มีประโยชน์นะฮะ
ง่ายครับ ครับ การันตีเลยว่าบรรจุอัดแน่นเข้มข้นและก็ระดับนาโนเลยทีเดียวสำหรับแร่ธาตุที่บรรจุอยู่ในช็อกโกไบโอมิน
ครับ ครับ ครับเรายอมเพิ่มเงินฮะยอมเพิ่มเงินไม่ใส่ฟลูออไรด์เราใส่ช็อกโกแลต
อืม ครับ
ซึ่งช็อกโกแลต dark chocolate เนี่ย ราคาแพงกว่าฟลูออไรด์มากมาย
อืมครับ
นะฮะแต่ ชีวิตคนสำคัญกว่า ต้นทุนที่จะเพิ่มขึ้นมาช็อกโกแลตเนี่ย
ครับ
ในนิตยสารทันตกรรมเนี่ย
ครับ
บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะฮะหนึ่ง
อ๋อครับ
ก็คือลดมันเป็น antioxidant
อ๋อต้านอนุมูลอิสระด้วย
อันที่สองคือ กรดแทนนินที่มีอยู่
ครับ
ในช็อกโกแลตเนี่ยจะลดจะ ยับยั้งการเติบโตของแบคทีเรียเพราะฉะนั้นก็จะดับกลิ่นปากแล้วก็ลดไอ้
ครับ อืม
การเกิดหินปูน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อครับ
เราคิดว่ามันเป็น ingredient ที่สำคัญช็อกโกแลตที่ไม่ได้ใส่น้ำตาลไม่ได้อะไรนะฮะจะเป็นตัวที่ให้ประโยชน์
อ๋อ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออยากให้ท่านเน้นนิดนึงคือเรื่องของ แร่ธาตุที่เยอะที่สุดพิเศษเลยยังไงบ้างครับ
คือแร่ธาตุที่ผสมอยู่ในยาสีฟันเนี่ยเป็นแร่ธาตุเข้มข้นที่มีอยู่เกือบ30ชนิดนะฮะ
ครับ อืม 30ชนิดนะฮะ
คือเรารู้ว่าแร่ธาตุเนี่ยมันจะ
ครับ
หายไปจากตัวเราตลอดเวลาทุก
ทุกวันทุกวินาทีเลย ครับ
ในการหายใจในการขับถ่ายเหงื่อฟันเราเนี่ยพรุน
อืม อ๋อใช่ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีแร่ธาตุครบเนี่ย ร่างกายเราก็จะนำแร่ธาตุเหล่านี้มาทำมาสร้างเป็นตัว เคลือบฟันหรือ enamel นะฮะถ้ามีแร่ธาตุครบ
ครับ
enamel ก็อยู่ครบครับ
อา
ยกเว้นแต่ว่าเราไป ขัดฟันให้มันขาวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้
ครับแร่ธาตุยิ่งโดนเอาออกเยอะเลย
ใช่ใช่
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเนื้อของตัว Choco Biomin ขึ้นว่า choco เนี่ยมันก็ช็อกโกแลตสีเข้มๆอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับสีเข้มครับสีเข้ม
อยากจะให้ท่านบอกนิดนึงว่าแล้วมันมีเกล็ดเป็นเม็ดทรายอะไรอย่างนี้หรือเปล่าฮะว่าสรรพคุณของ
อ๋อไม่มีฮะไม่มีอันนี้
ครับไม่ทำให้เกิดอาการเสียวฟัน
ไม่เกิดครับ
และก็ยิ่งจะช่วยเรื่องของการลดปัญหาด้วย
ใช่ ใช่ครับ
ปริมาณล่ะครับในการใช้
ปกติฮะแนะนำว่าจะต้องควรที่จะนวดเหงือกไปด้วยแล้วก็อย่าบ้วนทิ้งให้มันเร็วเกินไป
อ๋อครับ ครับ
นะฮะ
ความเข้มข้นคือจริงๆใช้นิดเดียวนะฮะเท่ากับเมล็ดถั่วเขียวบีบให้เห็นเลยนะครับว่าเนื้อเนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะแล้วก็สีนะฮะจะเป็นอย่างนี้เลยเนื้อสีดำแบบนี้เลยนะครับ
อืม อืม
กลิ่นหอมช็อกโกแลตเลย
ครับกินช็อกโกแลตครับ
ครับ บางคนนะฮะ
ช็อกโกแลตมิ้นท์เนี่ยเป็นรสยอดนิยมที่ประเทศอังกฤษ
ครับ ครับไม่ใช่แค่แปรงฟันบางทีพกใส่กระเป๋า
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องแปรงก็ได้คือลักษณะคือใช้แล้วก็อมไว้อมสักครู่หนึ่ง
ครับ อืม ครับ
แล้วก็บ้วนน้ำทิ้งไปก็ทำให้สดชื่นรีแลกซ์นะครับก็ถือได้ว่าเป็นนวัตกรรมอีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็วันนี้นะครับ1หลอดใช้ได้นานคุ้มมากๆเลย
ครับ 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 ครับ
นะครับท่านดร.นี่ใช้นี่ประมาณเท่าไหร่ครับ นานระยะนานเท่าไหร่ฮะ1 หลอด
อะไรนะฮะ ก็ไม่ต่ำกว่าเดือนนะฮะ ไม่ต่ำกว่าเดือนครับ
ไม่ต่ำกว่าเดือนบางคนแบบ ถ้าใช้น้อยๆก็
ครับ
2เดือนกว่าเลยก็ถือว่าคุ้มเลยทีเดียวนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ท่านใดนะครับที่
ฮะ
อยากจะสัมผัสนะครับต้องใช้ด้วยตนเอง
ครับ
นะครับพูดแบบนี้อาจจะแบบว่าแหม
ครับ ครับ
โฆษณาหรือเปล่าต้องลองใช้ด้วยตนเองอยากให้ท่านฝากอะไรไหมครับสำหรับผลิตภัณฑ์
ใช้ด้วย
Choco Biomin ตัวนี้กับท่านผู้ชมที่กำลังสนใจในเรื่องของการดูแลช่องปากอยู่
เราทำทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยฟันขาวก็ขาวอย่างธรรมชาติ
ครับ
ไม่ใช่ขาวแบบเพราะว่าไปใช้สารเคม
อ๋อี แร่ธาตุกว่า 30 ชนิดบรรจุอยู่ใน Choco Biomin นะครับแล้วก็มีสะระแหน่มีใบฝรั่งด้วยนะฮะ
อืมครับ
และสำคัญไปกว่านั้นคือ เข้าไปสู่ในระบบร่างกายได้อย่างปลอดภัยเพราะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ
ครับ
นะครับ 100% เลย
ครับ ครับ
นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับเรามีเรื่องราวดีๆมานำเสนอต่อไปวันนี้ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ